มามี่ครับ มามี่อยู่ไหนอะแซลมอนพร้อมจะไปเที่ยวแล้วครับ จะบุกน้ำลุยไฟที่ไหนบอกมาม่อนพร้อมครับผม
เอ้ยเดี๋ยวหยุดก่อน นี่มันรายการตะลอนทัวร์กับตัวแสบนะไม่ใช่เที่ยวป่าพิศวง จะได้มาบุกป่าอะไรเนี่ย แล้วนี่หมูอ้วนไปไหนทำไมปล่อยเตี้ยมาเพ่นพ่านแถวนี้
พี่ดุกฟูก็เบื่อพี่หมึกอะสิ เลยยกหน้าที่มาให้ผม ไม่ต้องห่วงหรอกครับ ต่อจากนี้ไปแซลมอนจะพาทุกคนไปเที่ยวอย่างสนุกสุดเหวียง <laughs>
ไม่มีอ้วนและยังไม่เตี้ยอีกฮะเบื่อสุดๆ สัปดาห์นี้เตรียมตัวไปชิลพร้อมกับหมึกและแซลมอน ที่ Baan Silapin อาร์ตแกลเลอรี่ริมน้ำหมึกจะพาทุกคนไปดื่มด่ำกับงานศิลปะ ต่อด้วยการแสดงหุ่นละครเล็กที่หาดูยากสุดๆ และปิดท้ายกับการล่องเรือชมวิถีชีวิตริมคลอง ถ้าใครไม่รอดูหมึกบอกเลยว่าพลาดสุดๆ ตะลอนทัวร์กับตัวแสบ
อยากนั่งเรืออมอนอยากนั่งเรือ อยากนั่งเรือ
ฮะเบื่อสุดๆ